สาวสวยชาวต่างชาติไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะเล่าว่าเพื่อนบอกว่าไทยเป็นโลกที่ 3 แต่พอได้เห็นตกใจมาก ไม่คิดว่าไทยจะมีแบบนี้ เปิดคลิปมาสาวน้อยนักท่องเที่ยวของเราก็ยืนโพสท่าเก๋ๆท่ามกลางตึกสูงเสียดฟ้าในกรุงเทพเลยค่ะ ดูสิคะทำหน้าทำตาตื่นเต้นไม่พอ ยังมีแอบทำแก้มป่องปากจู๋ใส่กล้องซะด้วย ดูทรงแล้วพลังงานล้นเหลือพร้อมลุยสุดๆ เริ่มต้นทริปกันตอน 10 โมงเช้าที่พระบรมมหาราชวัง แดดเมืองไทยจะร้อนแรงแค่ไหนชีก็สู้ตายค่ะ ยืนอ้าปากค้างตะลึงในความวิจิตรตระการตาของวัดไทย คือ inner ความว้าวมาเต็มมาก ตัดภาพมาตอน 11 โมงครึ่งที่วัดโพธิ์นางถึงกับจูบนิ้วทำท่า chef's kiss ส่งจูบให้กล้องเลยนะคะ สงสัยจะประทับใจความอลังการของพระนอนองค์ใหญ่สีทองอร่าม ที่นอนทอดยาวอยู่ตรงหน้า แต่ความบันเทิงที่แท้จริงเริ่มตอนบ่ายโมงนี่แหละค่ะ ชีวิตดีๆ ที่ลงตัวบนรถไฟฟ้าที่คนแน่นเอียด หน้าตาน้องดูเลิ่กลั่กนิดหน่อย ยิ้มแห้งๆ เหมือนกำลังสงสัยว่า ฉันจะแทรกตัวไปยืนตรงไหนดีนะเนี่ย แต่ก็ยังสู้ค่ะ พอหลุดจากรถไฟฟ้ามาได้ตอนบ่ายสองก็แวะไปสูดอากาศที่สวนลุมพินี แต่ดันไปจ้าเอ๋กับเจ้าถิ่นอย่างน้องตัวเงินตัวทอง ที่กำลังนอนอาบแดดโชว์พุงอยู่ริมน้ำทำเอานักท่องเที่ยวสาวของเราตาโตอ้าปากหวอเลยค่ะ คงจะช็อก cinema ไม่น้อยที่เจอเพื่อนตัวใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มเดินเล่นในสวนสาธารณะแบบนี้ ตกบ่ายสามก็ได้เวลาเติมพลังด้วยต้มยำกุ้งหม้อไฟร้อนๆ รอยยิ้มกลับมาสดใสอีกครั้ง ก่อนจะไปฟินขั้นสุดตอน 5 โมงเย็นกับร้านนวดเท้า ดูหน้าชีสิคะ หลับตาพริ้มเคลิ้มจนคอพับคออ่อน แทบจะหลับคาเก้าอี้ สงสัยจะเดินขาลากมาทั้งวัน พอสบายตัวแล้วก็ไปลุยต่อที่เยาวราชตอน 6 โมงเย็น บรรยากาศแสงสีเสียงคึกคักมาก นางเดินถือไม้ถังหูหลู่กินอย่างมีความสุข ท่ามกลางป้ายไฟนีออนจีนๆ แต่ที่เด็ดที่สุดต้องยกให้ตอนจบตอน 2 ทุ่มนี่แหละค่ะ เป็นการปิดจบแบบตำนานสู้ชีวิตมาก เพราะชีนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับที่พัก สวมหมวกกันน็อกใบใหญ่เท่ระเบิด แต่หน้าตาน้องดูหวาดเสียวสุดขีด ตาเหลือกลานอ้าปากค้างเหมือนเพิ่งผ่านรถไฟเหาะตีลังกามา เป็นหนึ่งวันที่กรุงเทพที่ครบทุกอารมณ์จริง ๆ ค่ะ วันถัดมาสาวสวยยังคงตะลอนเที่ยวกรุงเทพ เขียนบอกด้วยนะคะว่าภาค 2 แล้วจ้า เปิดตัวมาวินาทีแรกด้วยรอยยิ้มสดใสพร้อมลุย แล้วก็ตัดภาพฉับไปที่ 10 โมงเช้าโผล่ที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเลย นางทำหน้าตาตื่นเต้นอ้าปากค้าง มองรูปปั้นช้างสามเศียรที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบตะลึงสุดๆ พอเที่ยงปุ๊บชีก็วาร์ปมาโผล่หน้า Dior Gold House ตึกสีทองอร่ามแสบตาเว่อร์ๆนางก็ยืนทำหน้าอึ้งทึ่งในความหรูหราไฮโซไปอีกหนึ่งกลุ่ม พอบ่ายโมงก็ move ไวมากแม่ มาอยู่ที่ LV The Place Bangkok เดินสวยๆ ดูนิทรรศการที่มีกระเป๋าอยู่ในลูกแก้วใสๆ feel ลูกคุณหนูเดินชมงานศิลป์ แล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ บ่ายโมงครึ่งนางก็นั่งยิ้มหวานโชว์ชามข้าวดูน่ากินสุดๆ เติมพลังเสร็จบ่ายสองครึ่งก็พุ่งตัวไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปเจอซุ้มดิสนีย์ฮ่องกง นางก็ทำท่าเอามือปิดปากดีใจเหมือนเด็กน้อยได้ของเล่นเลยจ้า แล้วบ่าย 3 ครึ่งก็เข้าโหมดนักช็อป แวะ H&M หอบเสื้อผ้าเข้าห้องลอง ถือไม้แขวนหมุนตัวเช็คความเป๊ะหน้ากระจกอย่างมีความสุข ตัดภาพมาช่วงค่ำทุ่มครึ่ง บรรยากาศเปลี่ยนเป็นโรแมนติกที่สวนสาธารณะ วิวตึกสูงไฟระยิบระยับ นางก็ทำหน้าซาบซึ้งดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพ แต่ยังไม่จบแค่นั้นจ้า 4 ทุ่มคือเวลาของตัวแม่ เปลี่ยนลุคจากสาวหวานเป็นสาวแซบใส่เดรสลายเสือดาวไปปาร์ตี้ แสงเลเซอร์วิบวับสาดใส่ นางก็เต้นโยกเบาๆ จิกกล้องส่งท้ายแบบสวยสับ เป็นหนึ่งวันที่ใช้เวลาคุ้มค่าสุดๆ ไปเลยค่ะ สถานที่ถัดไปที่เธออึ้งมาก เป็นช่วงที่สาวสวยยืนถือกล้องถ่ายตัวเองทำหน้าตาตื่นเต้นอยู่บนดาดฟ้า พร้อมแคปชั่นที่เขียนแบบถ่อมตัวว่า นี่แค่สวนในห้างที่กรุงเทพเองนะ แหมอ่านแล้วก็อยากจะแหมไปถึงดาวอังคารเลยค่ะ เพราะภาพถัดมาคือวิวเมืองยามค่ำคืนที่สวยตะลึง ตึกสูงระฟ้าเปิดไฟระยิบระยับแข่งกับแสงดาว บรรยากาศคือหรูหราหมาเห่ามาก มองลงไปด้านล่างเห็นทางเดินลอยฟ้าที่มีน้ำไหลขนาบข้าง ตกแต่งไฟสีม่วงสลับเขียวดูลึกลับน่าค้นหา ผู้คนก็เดินชมวิวกันชิลๆรับลมเย็นๆกันน่าอิจฉาที่สุด พอเดินลึกเข้าไปอีกหน่อย ก็เจอสวนป่าลอยฟ้าที่จัดแต่งต้นไม้ได้ร่มรื่นเขียวชอุ่มเหมือนยกป่ามาไว้กลางเมือง มีการเล่นแสงสีจัดเต็มส่องต้นไม้พุ่มไม้ ให้ดูมีมิติ ทั้งสีแดงสีม่วงตัดกับความมืดได้สวยแปลกตา แล้วไฮไลท์เด็ดก็อยู่ที่หม่านน้ำตกจำลองขนาดใหญ่ ที่มีไฟสีน้ำเงินส่องสว่างดูเย็นฉ่ำชื่นใจ แถมมีลูกแก้วเรืองแสงวางเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงกลางน้ำพุ ดูแล้วเหมือนหลุดเข้าไปในฉากหนังแฟนตาซีเลยค่ะ เรียกว่าเป็นแค่สวนที่เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์สุดๆ ใครมาเดินเล่นตรงนี้รับรองว่าได้รูปสวยๆ กลับไปอวดเพื่อนจนเมมเต็มแน่นอน ที่เที่ยวอีกแห่งที่เธอไม่พลาด สาวคนสวยยืนทำหน้าอึ้งเอามือทาบอกเลยค่ะ ตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้น ทำตาโตเหมือนไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยว่าที่นี่มีอยู่จริง จนกระทั่งภาพตัดมาเฉลยด้วยป้าย Jurassic World ตัวเบ้อเริ่มเทิมนี่เอง ถึงได้ร้องอ๋อว่าทำไมถึงดีใจขนาดนี้ พอเข้าไปข้างใน บรรยากาศก็เหมือนหลุดเข้าไปในป่าดึกดำบรรพ์ของจริงเป๊ะๆ มีต้นไม้ครึ้มเขียวชอุ่ม แล้วชีก็หันไปเล่นกับน้องไดโนเสาร์ตัวน้อยหน้าตาน่ารักน่าชัง ยิ้มแก้มปริเชียวนะคะ จากนั้นก็พาไปส่องห้องแลบสุดล้ำ มีหน้าจอโชว์ข้อมูลเจ้าอินโดไมนัสเร็กซ์ที่กำลังสร้างอยู่ แถมยังมีหัวน้องแรปเตอร์ที่โดนเครื่องมือล็อกปากไว้อยู่ด้วย ดูสายตาน้องเขาสิคะ ขวางเชียว สงสัยจะหงุดหงิด ถัดมาก็เป็นโซนฝึกแรปเตอร์ที่ดูสมจริงจนแอบเสียวแทน แล้วก็ไปดูตู้อบไข่ไดโนเสาร์ที่มีไข่ฟองโตวางเรียงกันในแสงสีส้มๆ บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินมืดๆ ดูลึกลับน่าค้นหาขึ้นเรื่อยๆ จนไปจ้าเอ๋กับไดโนเสาร์หน้าดุตัวใหญ่ที่จ้องมาเหมือนหิวข้าว แล้วอยู่ๆ เหตุการณ์ก็พลิกผัน หน้าจอก็ขึ้นเตือนภัยสีแดงเถือก สัญญาณเตือนภัยดังลั่นว่ามีความปลอดภัยรั่วไหล สาวเจ้าเราก็ทำหน้าเหวอตกใจสุดขีด ท่ามกลางแสงสีแดงฉาน แล้วปิดท้ายความระทึก เมื่อเจ้าทีเร็กซ์ตัวยักษ์โผล่มาคำรามใส่หน้าจังๆ แบบระยะประชิด เล่นเอาสะดุ้งโหยงกันไปเลยค่ะ ถ้าไปส่องคอมเมนต์ของชาวต่างชาติในคลิปนี้ บอกเลยว่าบันเทิงไม่แพ้ตัวคลิปเลยค่ะคุณพี่ เพราะคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปที่จุดเดียวกัน จนแทบจะกลายเป็นวาระแห่งชาติของช่องคอมเมนต์ นั่นก็คือ น้องตัวเงินตัวทองที่โผล่มาทักทายในสวนลุมพินีนั่นเองค่ะ อ่านแล้วขำมาก เพราะฝรั่งจำนวนเยอะมากตกใจจนแทบทำโทรศัพท์ร่วง หลายคนพิมพ์มาถามด้วยความสงสัยปนหวาดกลัวว่า นั่นมันตัวอะไร บางคนถึงกับถามว่า ที่นั่นมีมังกรโคโมโดเดินเล่นในสวนสาธารณะได้ด้วยหรอ หรือแซวว่านี่มันจูราสสิกพาร์คชัดๆ คือชาวต่างชาติเขา Amazing มาก ที่เห็นสัตว์หน้าตาคล้ายไดโนเสาร์ไซส์มินิแบบนี้ เดินร่วมกับคนออกกำลังกายได้แบบชิลๆ โดยที่คนในคลิปดูไม่แตกตื่นเลย เหมือนเป็นเรื่องปกติสุดๆ นอกจากเรื่องน้องตัวเงินตัวทองแล้ว อีกประเด็นที่ฮอตไม่แพ้กันคือเรื่องความร้อนค่ะ มีคอมเมนต์หลายอันที่เข้ามาแสดงความเห็นใจเรื่องอากาศเมืองไทย โดยเฉพาะตอนที่เห็นน้องเหงื่อซึม หรือหน้าแดงตอนเดินเที่ยว หลายคนแซวว่า ฉันรู้สึกร้อนแทนเลย หรือแค่ดูคลิปเหงื่อก็ไหลแล้ว บางคนก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ว่าเคยมากรุงเทพแล้วละลายไปกับพื้นเหมือนกัน เป็นเรื่องที่ชาวต่างชาติเข้าใจตรงกันโดยไม่ต้องนัดหมายเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือคอมเมนต์เกี่ยวกับวินมอเตอร์ไซค์ตอนจบคลิปค่ะ ชาวต่างชาติหลายคนหวาดเสียวแทนมากๆ พากันคอมเมนต์ว่าใจกล้ามากที่นั่งมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพ บางก็ว่าฉันคงหัวใจวายตั้งแต่ขึ้นรถแล้ว เพราะการจราจรบ้านเราดูวุ่นวายในสายตาเขา แต่ก็มีอีกฝั่งที่เข้ามาบอกว่า คิดถึงเมืองไทยจัง อาหารน่ากินมาก โดยเฉพาะตอนเห็นต้มยำกุ้งกับถังหูลู่ เรียกว่าถึงจะบ่นเรื่องร้อนหรือตกใจสัตว์ประหลาด แต่สุดท้ายก็ลงท้ายโดยความรักในความวุ่นวายที่มีเสน่ห์ของกรุงเทพกันทั้งนั้นเลยค่ะ อ่านแล้วก็อดภูมิใจปนขำไม่ได้จริงๆ ค่ะ